สวัสดีครับ ฮัลโหล วันนี้มาพบกับรายการทำเองแดกเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรให้กินกัน ขั้นแรกเราเตรียมกระทะก่อนนะครับ เทน้ำลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับนี่
แดกไม่ได้ ก็ไม่รู้จะไปโทษใคร
ก็เนื่องจากแม่ครัวทำไม่ถูกใจนะครับ เราก็จะมาทำกันเองแดกกันเองนะครับ ครับแรกเราก็ล้างกระทะก่อนครับกุ้งกลางครับ แล้วก็ติดไฟนะครับ ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลนะครับ
ดูซิมันจะทำไฟได้เปล่า
แล้วเราก็รอ น้ำให้แห้งก่อนนะครับ ถ้าน้ำไม่เปียกอย่างนี้เราก็คว่ำกระทะกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จเราก็หงายขึ้นมาครับ วันนี้เราจะมาทำ อะไรกันดี เดี๋ยวเราดูเครื่อง เราเห็นหมูแล้วครับ
ทำซาวให้
มีซาวแกะนะดูทำซาว เราจะตั้งกระทะไฟร้อนแล้วครับ ตามด้วยน้ำมันนะครับ
เร็วๆลูกค้ามาแล้วไอ้หอย
ตามด้วยหมูนะครับ
จะแดกได้ไหม
เอาละครับ ตอนนี้แล้วเราจะใส่อะไรกันดีครับ <laughs>
ได้
พริกอยู่ไหน
เอาไปเอา
ฮะ แล้ว
เธอในกระป๋องนะอะไรเธออยู่น่ะ
ไหนนี่
โอ้แล้วอยากจะออก
เครื่องปรุงร้านนี้แอบนะครับ
แล้วอยากจะทำ
นี่ครับเราก็ใส่เข้าไปครับ
โชว์
นี่ครับ
เออ เอาข้าวเปล่าอ่ะ
ฮะ
ใส่เสร็จเราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะครับเพราะเราทำไม่เป็นนะครับเราก็ใส่ไปครับ
ข้าวเปล่าอีกแล้วขายดีจริงเลยข้าวเปล่าอย่างเงี้ย
มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่น้ำมันหอยนะครับ
สู้นะครับทีหลังครับ
นี่
เดี๋ยว
ใส่ซอสเข้าไปครับ
ยังไม่ได้อะไรกัน
ทุกอย่างที่วางอยู่เราใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปผสมรวมกันเองนะครับ
โอเคโอเค
แล้วเราก็ไปตั้งกระทะอีกทีนะครับ แล้วเราก็วิ่งหา
ไหน
ใบกะเพรา
แกไก่อยู่ไหม
นี่ครับใบกะเพราอยู่นี่นะครับ
ไปไหนวะตะไก่อ่ะ
นี่ครับใส่ไปเลยครับเยอะๆครับหอมครับ
ไหนไม่รู้อ่ะ ไม่ได้บอกเลยอ่ะไม่บอกไม่กล่าว
นุ่มนะครับ เราก็ผัดให้หอมนะครับ
ท่านจะพบกับรายการ
หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อกันไหม้นะครับ
คุณแดกไม่ได้แต่เราแดกเอง
นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็มาหาเครื่องปรุงอีกนะครับ
อยู่อ่ะ
อะไรวะ วุ้นเส้น
อยู่อ่ะ
มีวุ้นเส้นเปล่า
เอ้า
เมนูเราก็คือนี่ครับเฉลยแล้วครับกะเพราวุ้นเส้นนะครับ ไหม้แล้วครับไหม้แล้วครับ
อะไร พี่เป็นอะไรมากไหม
อ๋อมันจะเอาไปลงเด็ด
นี่เราใส่วุ้นเส้นไปนะครับวางไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคลุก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 นะครับ ของอร่อยต้องฉุนนะครับ เดี๋ยวเอิงน้ำทำไมโจ้กันแล้ว
เอา เอาเลยบอกนะ
ตอนนี้ไม่ใช่เป็นกะเพราวุ้นเส้นนะครับจะเป็นผัดไทยแล้วนะครับ
ไอ้เขียน
เดี๋ยวเราก็ผัดให้มันแห้งนะครับตอนนี้มันยังน้ำเยิ้มอยู่ครับ รอสักครู่
อ้าวคุณลูกได้แล้ว
เดี๋ยวก็อึ้งแป๊บนึง
เรียบร้อยเราก็ปิดแก๊สนะครับ นี่ครับจะได้ชมหน้ากะเพราวุ้นเส้นของเรานะครับทำเองแดกเองครับ
20 บาทแล้ว
เอาแดกน้ำเต้าหู้ดีกว่า
แล้วเราก็มาใส่กระทะนะครับ นี่ อันนี้เราก็มาชมหน้าตานะครับ กะเพราวุ้นเส้นเละๆของเรานะครับ
ทำเองแดกไม่ได้ แมว ทำเองแดกไม่ได้
ดูครับนี่คือโฉมหน้านะครับ พอแล้วครับไม่ถ่ายแล้วครับ